เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ
เฮ้
้
ย
โอ้โห
สวยเลยอ่ะ สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาอยู่กับผมและก็น้องนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันวันนี้
วันนี้เราจะมาทำทุเรียนอบปี๊บครับ
ใช้ทุเรียนชะนีนะคุณผู้ชมหนึ่งลูกใหญ่ๆนะครับผม
วันนี้ปี๊บเลย
มาโอเค เดี๋ยวเราเอาปี๊บคุมเลยครับผม เอาปี๊บคุมหัวเลย
อย่างเงี้ย
เออ นั่นแหละ แล้วก็อบหัวนี้คุณผู้ชมไม่ไม่อบแล้วทุเรียนอ่ะ
เออนี่ ขอบทุเรียนเลยนะงั้นอ่ะ
อ่าควบไปเลยครับผม
นี่
นี่ เราตั้งบนหินนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า มันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม รสชาติมันจะอร่อยไหมนะครับ นะ
นี่
มันจะหอมหรือเปล่า หรือว่ามันจะกินได้ไหมนะครับ อันนี้คือข้อสงสัยที่เราอยากจะลองทำนะคุณผู้ชม อันนี้ก็ปิดให้มันชิดๆ นี่ ควันมันจะเข้าไปข้างใน
ผมมาจากข้างหลังเลยเนาะ
เราไม่มีอะไรบังควันเลยเนาะ ไม่เป็นไร
ใช่
ควันมันเข้าไปข้างในไม่เป็นไรหรอก มันไม่เหมือนไก่ เพราะว่าทุเรียนมันมีเปลือก เออ นั่นแหละมา ใส่ไปเลย นั่นแหละครับผม เดี๋ยวเราจุดไฟคุณผู้ชม
ติดไหมผมว่าติดยังไงก็ติด
โบราณเขาบอกว่าจุดไฟไม่ติดคือยังมีเมียไม่ได้นะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้มีเมียแล้วครับผมต้องติดแล้วแหละไฟอ่ะฮะ
มีเมียอะไรอ่ะ
เออยังจะมีวะ
มั่ว มั่ว เรียกเมียไม่ได้ก็บอกไปหลายรอบแล้วไม่ติดก็ติดแหละ
ไม่ติดก็ไปเบิกไปบอกเลิกเขาซะ ไปหัดก่อน หัดทำมาหากินก่อน
เอางี้เลยเหรอ
เออ
มาใส่เพิ่ม
มาใส่เพิ่มคราวนี้ เออ นั่นแหละ มาคุณผู้ชมเรามาลุ้นกันว่าทุเรียนของเราจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนนะ
บ้านเราฟืนเยอะนะ
แล้วจะกินได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ เราจะ จุดไว้นานเท่าไหร่นนท์เราจะเผานานเท่าไหร่
สิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงไม่เกินนี้ผมว่า
โอเค สิบห้านาทีพี่ว่าพอละ พอแล้วพอแล้วเพราะว่ามันติดเดี๋ยวมันก็ติดแล้ว
ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวไหม้นะพี่เกม
พอแล้ว
โอ้โห
เออ นั่นแหละ
ควันตุ้ม
เราจะใช้สิบห้านาทีเหรอ อันนี้ผ่านไปแล้วคุณผู้ชม สามนาที นี่นี่
รอต่อไป
โอ้โห ขนาดตอนนั้นเราไอ้ปิ้งอะเนาะปิ้งมันยังอร่อยเลย
มันแตกออกมาเลยตอนนั้นอะ
อ่าใช่ใช่
เนื้อแตกออกมาเลย โอ้โหไฟ
นะคุณผู้ชมรอสักครู่ครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ เราไม่ต้องเคลียร์เอาน้ำมาดับเลย ตอนนี้เราเอาน้ำดับไฟก่อนเดี๋ยวเราจะได้ ไปจับปี๊บได้นะครับผมไม่งั้นปี๊บมันร้อน
รถปีบเลยน้องงั้นนะ
ดับไฟให้หมด เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าทุเรียนข้างในนี้จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับผม
จะน่ากินหรือไม่
มา เราลองค่อยๆเปิดขึ้นมาครับผมมาลุ้นกันว่า มันจะไหม้หรือว่ามันจะไม่สุก
ติด ติดหิน โอ้
โอ
นี้่
โอ้โห
สวยเลยอ่ะ
น่ากินอยู่แตกเลยครับผม
นี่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 
ความร้อนทำให้เปลือกทุเรียนแตกนะครับผม นี่แล้วก็แล้วก็ไหม้ด้วยนะ
โอ้ยน่ากินอ่ะ ใช่
เฮ้ยแต่น่ากินอยู่
ดูเนื้อมันอ่ะโอ้โห
นนแหกดิแหกเป็นไหม เออฉีกฉีก
โอ้
ห้อนก่อน
นิดนึง
นี่เรา
โอ้โห
โอ้โห
มันจะหล่นนะ
โอ้โห
อุ้ยร้อนอยู่เนี่ย
ฮะ เฮ้ย โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เออตรงนี้
ร้อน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 
เออน่ะจากที่กินดีก็ไม่ได้กินดีแล้วคุณผู้ชม
<laughs> หล่นไปนิดนึงเป็นไร โอ้ย
อ๋ออย่าให้หล่น ตะแคงไว้
นี่นี่
ตะแคงอันนี้ไว้ เออ อ่ะลองชิมอันนี้คุณผู้ชม กูนี่
หูนี้นะ โอ้พี่เกม
มือดำปีเลย
<laughs>
แต่ข้างในร้อนนะครับผู้ชมโอ้โห
ร้อนมากเลยอ่ะ
ทุเรียนชะนีครับผมทุเรียนชะนี อบฟืนครับ
โอ้
หอมก่อรสชาติรสชาติเป็นไง
หวานเจี๊ยบมันหอมมาก
อืม
อุ้ย
เหมือนกับที่ที่เราปิ้งไหมเหมือนกับที่เราปิ้งก่อ
อร่อยกว่าที่เราอบ อร่อยกว่า อร่อยกว่า
เราก่อยแยะ
เอาจริงลองชิมอ่ะ
เดี๋ยวข้างหน้าทำอีก
<laughs>
อืม
แต่มันแบบว่าไม่ค่อยมีกลิ่นไหม้ของถ่านนะ
มันไม่ไม่หอมเหมือนเราย่างใช่ไหม
ใช่แต่มัน
เราย่างเราปิ้งเนี่ยมันจะหอมกลิ่นแบบ ทุเรียนมันนะเนี่ยคุณผู้ชมมันได้
อันนี้มันฉ่ำกว่า
เออแต่นี้มันอบเนาะคุณผู้ชมข้างในมันก็จะสุก
โอ้โหสุดยอดอ่ะ
เละๆเลย อืม อืม
อืม
เดี๋ยวรอเย็นนิดนึงคุณผู้ชม ผมรอเย็นก่อน
ร้อนมากเลยนะร้อนมาก
นี่ นี่พวกนี้โอ้โห คุณผู้ชมก็ลองทำดูคุณผู้ชม อันนี้เราอาจจะมันร้อนนะมันตกอะเสียดายนนทำตกอะคุณผู้ชม
เอาไปล้างได้ไหมพี่เกม
ล้างมันก็จะเละไหม
ไม่เป็นไรหรอกค่อยๆแบบล้างเอา
เอาไปล้างดิ
เอาล้างเลยนะ
จับก่อน เออจับได้แล้ว
เอามา
แต่โคตรร้อนเลย
ไอ้อะลอกกันอ่ะ นี่ครับ
เออนี่แหละ
นี่ เหมือนไอติมเลยอ่ะ
เออใช่พี่พี่พี่ก็นึกถึงฟิลนั้น
มันนิ่มแบบ
ไอติมไอศครีมอ่ะ
ใช่ ปกติถ้าเป็นที่เรายังไม่ได้เผาอ่ะมันจะแบบมีเส้นๆใช่ไหมพอเราอบมาแล้วอ่ะ
พอเออโอเค
อันนี้มันละมุนเลย
ตั้งกล้อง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 
<laughs> คือยังไง
ตั้งกล้องตั้งกล้อง
จะกินด้วย
เอากินดิครับโอ้โห
<laughs> อ๋อไม่ใช่ว่าให้ผมกินคนเดียวแล้วปิดคลิปนี้
อย่า อย่าทำแบบนั้น กินสิครับกินสิครับคุณผู้ชม
สุดยอด
มา ไหนลองชิมหน่อย
โอ้เสียดายมากเลยมันตกอ่ะ
อืม อู้
โอ้ทำไมของพี่เกมน่ากินกว่าของผม
อู้คุณผู้ชม นี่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  เห็นไหมเอ่ย อืม อืม กินแบบผ้าแบบซุปเปอร์แมนอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
เอออันนี้เขาเรียกฉลาดใช่ไหมไม่ไม่จับอันนี้ให้ร้อนๆอ่ะจับอันนี้
ฉลาดครับฉลาดเขาไม่จับหรอกครับผม อื
เป็นไงเหมือนไอติมเลย
หอมหวาน ละมุนมากคุณผู้ชมเหมือนไอศครีมเลย
ละมุนมาก อืม
อืม
โอ้โห
อืม โอ้โห ว้าว อืม
ของดี
สุดอะ
อืมคุณผู้ชม
สุดจริงคุณผู้ชมหวานอะ อือ
อุ้ยแต่ต้องระวังเลยนะมันร้อนมากเลย
คุณก็จับตรงนี้สิครับ
โอ้
เออ
โห
คุณทำไมแบบ อือ อือ
ละมุนเลยเนาะ
อือ อือ
เหมือนเพิ่มมูลค่าให้ทุเรียนอะทำอย่างนี้อร่อยขึ้นอะ
อือ อือ อยู่ที่คนชอบด้วยนะคุณผู้ชม อือ อืม ชอบเลยอ่ะอย่างเงี้ย อืม
แพ้เลยคุณผู้ชมคนชอบทุเรียน
อืม ยิ่งหอมนี้ด้วยอ่ะโอ้โหสุดยอด
หวานขึ้นด้วยนะ
อุ้ย
รู้สึกว่าหวานขึ้น
อือ
โอ้โหอายคนเดียวมาเลยกับคุณท่าน
อืม คนเดียวพอแล้วใครอยากทำให้หล่นเอง ใครอยากทำหล่น
เอาไปล้างอะไรไปหรอก
กินที่เราหล่นนั่นอือหือ อือหือ
อืม
อือหือ อือหือ อือหือ
เราโอ้โหแล้วมั้ง
อือ ยายอือหือร้อน
สุดยอดอะ ไอ อันนี้ไม่เคยกินทุเรียนใช่ไหมเนี่ย
อืม
อืม ภูเดียวกับหมดเลยแป๊บเดียว <laughs> ไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะ ทำมากเลยเนาะ
อืม
หอมมากคุณผู้ชม เหมือนเราเผาไปแล้วทำให้กลิ่นมันแรงขึ้นอ่ะกลิ่นทุเรียนอ่ะ
อืม อืม
นี่แหละ โอ้โห ถ้าจะกินอย่างนี้
อืม
ภูหนึ่งภู ภูแบบประมาณเนี้ย
วันนี้ก็มาทำทุเรียนนะครับผมอบปี๊บ เผานะครับผมเผานอกปี๊บแต่อบปี๊บอ้าวงงอีกละ
อ่าเผาเอาไฟอะเผาข้างนอกปี๊บแต่ข้างในคืออบทุเรียน
งงไหม แล้วชื่อยังไง ทุเรียนอะไร
ทุเรียนอบปี๊บ
โอเคนะครับผมสวัสดีครับ
แต่เผา บ๊ายบายไม่เผามันไงแล้วก็อบอีกทีนึง
แล้วเรียกอะไร
ทุเรียนอบปี๊บ
แล้วทำไมเผา
เพราะว่าเราใช้ไฟอะเผาปี๊บให้มันร้อนเราก็จะได้อบทุเรียน
แล้วเรียกชื่ออะไร
ทุเรียนอบปี๊บ
แล้วทำไมต้องเผามาทำไมอบ
อ้าวไม่อบมันจะร้อนเหรอไม่เผามันจะร้อน
เอา อบมันต้องไฟต้องอบสิอันนี้ไฟไฟเผาแล้วชื่ออะไร
ก็อบแหละแต่เราใช้ไฟไงเผาให้มันแบบ
แล้วทำไมไม่อบทำไมเผา
เอออบก็อบอะไรกันนะ มึนเลยแล้วผมอะ